มึง ถ้าเขาไม่รักอ่ะ ก็ควรยังไง
พอละไม
ก็ควรพอละไหมอ่ะ ก็ไม่ควรทนเรานะ ก็ควรยังไง
พอละไม
ควรพอละไหมอ่ะ ควรไง
พอละไม
ควรพอละไหมอ่ะ
ได้ยัง
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราพาทุกคนนะคะมากินร้านดังที่เยาวราชที่ต้องบอกเลยว่า
พอแล้วนะ
ถ้าเขาไม่รักก็ควรต้องพอแล้วไหม ร้านนี้นะคะมีชื่อว่าครัวพรละมัยเป็นร้านดังของเยาวราชที่อร่อยต้องลองเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเมนูห้ามพลาดของเขานะคะนั่นก็คือหอยทอดที่เป็นหอยทอดกระทะร้อนรวมไปถึงวันนี้ค่ะเราสั่งเป็นผัดกระเฉดแบบนี้มา ซึ่งของร้านของเขานะคะจะเป็นผัดกระเฉดที่ผัดไม่แห้งมากนะคะ หน้าตาก็เลยแบบเหมือนจะแบบมีขลุกขลิกนิดๆนะคะ แต่ว่าที่ห้ามพลาดเลยนี่คือเมนูนี้เลยนะคะ
ย้ายคนเลยแล้วกันนะ
เมนู สุกี้แห้งที่เขาให้เครื่องมาแบบเยอะมากๆ ซึ่งต้องบอกว่าใครที่ไปเยาวราชและอยากลองรับประทานนะคะ
เขินอีสัตว์
เมนูนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูต้องลองนะคะสำหรับคนที่ไปแล้ว ซึ่งร้านของเขาเนี่ยหาไม่ยากนะคะ ลองพิมพ์ว่าครัวพรละมัยไม่ใช่พอละไมนะ ลองดูกันจ้าอร่อยมาก